ทางศาลอาญาได้อนุมัติให้ฝากขังผู้ต้องหานะคะที่มีส่วนในการชักชวนประชาชนให้ร่วมลงทุนในธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ คิดมูลค่าความเสียหายกว่า 57 ล้านบาท ตามคำร้องของ DSI ค่ะ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษควบคุมตัวนางสาวชไมพรไม้สีทอง ผู้ต้องหาฐานร่วมกันหลอกลวงประชาชน 17 คน ให้ร่วมลงทุนในธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ iPhone และ iPad โดยอ้างว่าสามารถติดต่อซื้อมือถือจากบริษัท True ได้ ในราคาถูกกว่าราคาขาย มูลค่าความเสียหายถึงกว่า 57 ล้านบาท โดยมาขออำนาจศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกฝากขังเป็นครั้งแรก นายกิติก้องคณาจันทร์ผู้อำนวยการส่วนคดีปราบปรามยาเสพติด 2 สำนักคดีอาญาพิเศษ 2 กรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่า ในการฝากขังวันนี้ทางพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูง เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ส่วนนางวรรณวิไลวัฒนศิริวิบูลย์และนางสาวอภิรดีธนารักเกียรติ ผู้ต้องหาอีก2คนที่ร่วมกันก่อเหตุ ทางพนักงานสอบสวนจะเร่งติดตามตัวกลับมาดำเนินคดี โดยคดีนี้พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง3คนแล้ว ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นควรอนุญาตให้ฝากขังครั้งแรกตามคำร้องเป็นเวลา 12 วัน ตั้งแต่ 31 พฤษภาคมถึง 11 มิถุนายน หลังศาลมีคำสั่งเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ก็คุมตัวผู้ต้องหาไปยังทัณฑสถานหญิงกลางเรือนจำคลองเปรมค่ะ